สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นงานคอวี แขนในตัวนะคะ ทรงหลวม เป็นงานตัดต่อแขนนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษตีเข้ามาเลยนะคะ เป็นเส้นกลางหน้า จากริมบนลงมาประมาณ 10 เซน ตีเป็นเส้นคอค่ะ จากเส้นคอลงมา 36 เซน เป็นยาวหน้านะคะ เป็นเส้นเอวค่ะ 36 เซนแบ่งครึ่ง 18 เซนเป็นเส้นอก 18 เซนแบ่งครึ่ง 9 เซนเป็นบ่าหน้า ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซน เป็นสะโพกใหญ่ค่ะ ตีเส้นเลยค่ะ เส้นสะโพกใหญ่ หาคอนะคะ จากปุ่มคอวัดเข้ามา 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ได้แล้วตีขึ้นมา 7 เซนค่ะ แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีออกมาค่ะ ไหล่ 40 แบ่งครึ่ง 20 นะคะ จากจุดนี้วัดมาค่ะ 20 ได้แล้วตีเป็นเส้นไหล่ค่ะ ไม่มีเกล็ดไหล่นะคะ เป็นเสื้อทรงหลวม รอบอก 88 บวกหลวมนี่ 10 เซน 12 เซน 15 เซนได้เลยนะคะ อันนี้ช่างจะบวกอยู่ที่ 10 เซน ไม่หลวมมาก เท่ากับ 98 หาร 4 ได้ 24 ครึ่ง วัดมาเลยค่ะ จากเส้นกลางหน้า 24 ครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ 24 ครึ่ง สะโพก 94 บวกหลวม 8 เซนนะคะ จะบวก 10 ก็ได้นะคะ บวก 8 เท่ากับ 102 หาร 4 ได้ 25 ครึ่ง จากเส้นกลางหน้าวัดมาค่ะ 25 ครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีเส้นข้างเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของแขนเลย จากจุดปลายไหล่วัดขึ้น 1 เซน ได้แล้วตีมาเลยค่ะ จากจุดข้างคอนะคะ ตียาวมาเป็นแขนยาวเลยค่ะ ความยาวของแขน แล้วแต่นะคะ อันนี้จุดปลายไหล่ ช่างจะทำอยู่ประมาณตามแบบเนี่ยเขาจะเหนือข้อศอกนิดนึง ทำอยู่ประมาณ 29 เซน จากจุดนี้ก็วัดมานะคะ หรือเพื่อนๆยาวสั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะลงไปเป็น3ส่วนก็ได้นะคะ ตีลงไปได้เลย อันนี้จากจุดปลายไหล่เนี่ยช่างทำ29 เซน ได้ระวางเป็นมุมฉากค่ะ วัดลงมา 20 เซน ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ ลงมา 20 เซน ถ้าไซส์เล็กแคบกว่านี้ได้นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ก็กว้างกว่านี้ได้นะคะ จากเส้นอกวัดลงมา 3 เซน ตีมาค่ะ จากจุดอกนะคะ เราจะลงประมาณ 9 เซน 10 เซนนะคะ ช่างใช้อยู่ 10 เซน เราจะโค้ง จากเส้นอกนะคะ 10 เซน จากมุม 3 เซน อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ อันนี้ค้างคาวแบบน้อยๆนะคะ ถ้าทั้งค้างคาวแบบกว้างๆเนี่ยลงมาได้นะคะ อันนี้ตามแบบ จะมีงานตัดต่อตรงแขนนะคะ ต่อประมาณ 5 นิ้ว วัดขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ ตรงเนี้ยเราจะวางเป็นมุมฉาก ตรงนี้ 5 นิ้ว ตรงนี้ประมาณ 5 นิ้วครึ่ง ดูในส่วนของคอค่ะ อันนี้เราต้องตัดต่อนะคะ เป็นคอวีไม่กว้าง ความลึก 10 เซนหรือ 12 เซนก็ได้นะคะ 10 เซน ห่างคอ 3 เซน ถ้าคอที่สวมลงเนี่ย 60 เซนนะคะ เดี๋ยวสร้างเสร็จแล้ววัดให้ได้ 60 เซน เราจะปิดคอ 1 เซนนะคะ อกห่าง 18 ครึ่งหนึ่ง 9 เซนนะคะ จากจุดนี้วัดมา 9 เซน ตีตรงๆค่ะ อกสูง 20 เราจะปิดคอมาที่ 1 เซนนะคะ ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ ด้านชาย ตรงชายความยาวนี่ก็แล้วแต่นะคะ ด้านข้างเนี่ยเอาขึ้นมา 1 เซน ถ้าดูแล้วไม่มีหน้าอกไม่ต้องลงก็ได้นะคะ ถ้าดูแล้วมีหน้าอกก็ลงไป1 เซนค่ะ เสื้อเขาจะได้ไม่เต๋อๆด้านหน้านะคะ ชิ้นหน้าเรียบร้อย เรามาทำชิ้นหลัง ทำในแผ่นเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่อยก๊อปออกมา ทำในแผ่นเดียวกันจะง่ายกว่านะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยก๊อปออกมาเป็นชิ้นหลัง จากจุด เส้นคอนะคะ วัดขึ้น 5 เซน 5 เซน ตรงนี้6 เซนครึ่งเท่ากันนะคะ วัดขึ้น 2 เซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ 2 เซนครึ่ง เรามาดูไหล่ชิ้นหน้านะคะ ว่าเขาได้กี่เซน สีดำจากจุดนี้มาเนี่ยว่าเขาได้กี่เซน 13.75 นะคะ เกือบ 14 เราก็วัดมาค่ะ ชิ้นหลังเนี่ย ให้ได้เท่ากัน ได้แล้วเราตีเป็น แขนยาวลงมาเลยค่ะ ชิ้นหลังเขาจะสูงกว่าด้านหน้า1เซนนะคะเสื้อจะได้ไม่หงายหลัง ความยาวของแขนใช้เส้นเดียวกันเลยค่ะ ท้องแขนใช้เส้นเดียวกันนะคะ ชายใช้เส้นเดียวกันเลยค่ะ กลางหลัง เส้นเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้โค้งคอหลัง ชิ้นหลังเรียบร้อยนะคะเราตัดชิ้นหลังออกมาก่อนค่ะ ตรงปลายแขนเนี่ยให้เขามากกว่าเลยนะคะ เสื้อเขาจะได้ไม่หงายหลังนะคะ ก๊อปชิ้นหลังเลยค่ะ ชิ้นหลังเนี่ยเส้นนอกหมดเลยนะคะเรากัดเข็มหมุดแล้วตัดออกไปได้เลยค่ะ ตัดเลยค่ะเส้นไหล่ คอหลัง เส้นกลางหลัง กลางหน้าก็จะไปเป็นกลางหลังนะคะ ปลายแขน ด้านข้าง ชายเสื้อ ตรงต่อแขนตัดออกไปได้เลยค่ะ ชิ้นหน้าสีดำนะคะ อันนี้ด้านหน้า ตรงนี้เราติดเลยค่ะตรงนี้เราจะไม่ต่อนะคะเวลาวางผ้า อันนี้วางผ้าชิ้นเดียวกันเลยค่ะไม่ต่อ ชิ้นหลังก็เป็นงานทบหลังนะคะ ถ้าคอสวมลงก็ไม่ต้องเจาะหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอแคบก็เจาะหลังนะคะ ถ้าจะเจาะหลังก็วัดเข้ามาครึ่งเซนค่ะ ให้เขามีเนื้อผ้าในการเจาะนะคะ ครึ่งเซน ถ้าชอบคอแบบแคบๆนะคะ ปิดคอค่ะ แต่งคอใหม่นิดนึง อันนี้ของชิ้นหน้านะคะ ตัดชิ้นหลังทิ้งไป ได้แล้ววัดรอบคอดูนะคะ ให้ได้60 เซน จะได้สวมลงนะคะ ได้แล้วนะคะ 30 เซน เวลาตัด ทบหน้าทบหลังนะคะ ทบหน้าทบหลัง สาบคอเนี่ยทำได้2แบบนะคะ จะใช้ผ้าเฉลียงหลบ ช่างมีลงวิธีเย็บไว้นะคะ หลบผ้าเฉลียงคอแหลม หรือว่าจะตัดเป็นสาบ2นิ้ว ก็ได้นะคะ วางผ้าเสร็จก็ต่อไหล่ ต่อไหล่เสร็จนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นเดียว ไม่มีต่อไหล่นะคะ แล้วก็แผ่นนี้จะวาง2ชิ้น เอามาต่อ อันนี้ก็เย็บมาได้เลยค่ะ แล้วถึงจะเข้าข้างนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ